เต็มถังแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน ใครที่จองแคมรี่คันนี้กับน้องเนเน่นะ ได้น้ำมันเต็มถังและได้โปรโมชั่นจากเนเน่ไปด้วยนะคะ ช่วยเติมกันถึง หก เดือน รถเข้าใหม่ หนึ่งคันค่ะ อยากรู้ว่าคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรนั้น ติดตามชมเลย ช่วงนี้นะคะ น้ำมันก็แพงวันนี้เนเน่มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันค่ะ อยากรู้ว่าคันนี้เป็นรถรุ่นอะไรนั้น ติดตามชมเลย เพราะเดี๋ยววันนี้เนเน่จะเอาคันนี้ไปเติมน้ำมันให้ลูกค้านะคะ เต็มถัง เต็มถังไม่พอนะ หลังจากลูกค้ารับรถคันนี้ไปนะคะ หก เดือนเนเน่มีโปรช่วยเติมน้ำมันให้นะคะ รับรถไปแล้วน้ำมันเต็มถังไม่พอเอาไปอีกค่ะ ช่วยเติมกันถึง หก เดือนใช้งานกันได้ยาวๆ ใครที่อยากรู้ว่าคันนี้เป็นรถรุ่นไหน ติดตามชมได้เลยเพราะเดี๋ยวเนเน่จะไปที่ปั๊มเติมน้ำมันคันนี้ให้เต็มถังค่ะ ป่ะเดี๋ยวเราจะไปกัน ใครที่เป็นสายผู้บริหารอยากนั่งสบายๆนั่งกันชิลๆแบบนี้เหมือนเนเน่นะ ต้องติดตามต้องรีบจับรีบจองเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปเติมกันค่ะ ไป มาค่ะ เรามาถึงปั๊มกันแล้ว เดี๋ยวเนเน่จะพาไปดูการเติมน้ำมันคันนี้กันเลยค่ะ พี่คะ ขอ เก้าสิบเอ็ด เต็มถังเลยค่ะ มาค่ะ นี่คือคันที่เนเน่นั่งมานะคะ รถบ้านเข้าใหม่ที่เนเน่เนเน่กำลังพูดถึงนะทุกคน น้ำมันเต็มถังกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Camry นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ตัว G ค่ะ ได้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้นะ มีสเกิร์ตให้รอบคันค่ะ หน้ากลางหลังนะคะ มีให้ครบหมดเลย บอกแล้วว่าใครเป็นสายผู้บริหารนะคะ ห้ามพลาดคันนี้ เดี๋ยวดูรอบคันกันจ้ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ พี่เขากำลังเติมน้ำมันกันอยู่นะ นี่เลยค่ะ ภายในเมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้เห็นแล้ว เพราะว่าเนเน่นั่งมานะคะ ด้านนอกเนี่ยสวยมาก เพราะว่าเป็นสีดำเงานะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียม กระจกมองข้างนะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อคืน เอามาเติมน้ำมัน เอามารีวิวให้เลยนะคะ เข้ามาสวยๆแบบนี้ แล้วก็ถ่ายกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าค่ะ สวยมาก มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะ ด้านหน้านะ มีเซ็นเซอร์ให้อยู่ตรงนี้นะคะ กับด้านตรงนี้สองจุดเลยนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้กันถึงสองจุด ไฟหน้าเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมสวยๆเลยทุกคน เนเน่บอกแล้วว่าสายผู้บริหารห้ามพลาด และที่สำคัญวันนี้มาที่เติมน้ำมันแบบนี้นะคะ มาที่ปั๊มกันแบบนี้ มีโปรช่วยเติมน้ำมันกันถึงหกเดือนค่ะ ย้ำว่าให้ถึงหกเดือนเลยนะ รับรถไปได้น้ำมันเต็มถังไม่พอค่ะ ช่วยเติมน้ำมันกันไปอีก เหมือนลูกค้าได้รับรถฟรีๆ เอาออกไปใช้ไม่ต้องเติมน้ำมันเองค่ะ เพราะว่าสมชายกำลังมีโปรช่วยคุณ ยุคน้ำมันแพงแบบนี้ต้องโดนคันนี้รีบโทรหาเนเน่เลยค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก นะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก วันนี้โอนจองแค่ หนึ่งพัน นะคะ ให้ก่อนสิ้นเดือนนี้เท่านั้น ใครอยากได้รีบโทรเข้ามาค่ะ ย้ำว่าถ้าอยากได้รีบโทรเข้ามานะ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์พี่เขาก่อนก่อนดีกว่าค่ะไปเต็มถังแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน จ่ายตังค์กันดีกว่าจ้า นี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราเติมให้ลูกค้านะคะ ใครที่จองแคมรี่คันนี้กับน้องเนเน่นะ ได้น้ำมันเต็มถังและได้โปรโมชั่นจากเนเน่ไปด้วยนะคะ ช่วยเติมกันถึง หก เดือน อยากได้รีบเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ